สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel เนาะพี่น้อง ซึ่งในคลิปนี้ทิพย์กะมาอยู่ที่
40 บาท
วังเวียงเนาะ <laughs> มาแบบกระทันหันเนาะ
ยาวแป๊บนึง
พอดีอันตั้นโทรมาส่วน10นาทีก่อนเนาะ แล้วก็พอดีเก็บเครื่องแล้วก็หอบกระเป๋าออกมาหลัก
นี่ล่ะ เอื้อยขอย่างกระติ๋วในเด้อสองเส้น
35 แล้วก็มาขึ้นรถอยู่หลัก35ขึ้น
ยังมัดผมสองเส้นมีบ่
มาหอดเวียงจันทน์เนาะขี่รถเมล์มาเนาะพี่น้องเพิ่นซื้อปี้ตั้งแต่รถ
กับทอเด้ออีหล่ะ
ซื้อปี้หรือว่าซื้อตั๋วจาก ปากเซ่แล้วก็มาหาพิมพ์อยู่หลัก35แล้วก็ขึ้นมาเวียงแล้วเวียงแล้วก็ต่อรถ ญาติพี่น้องของหมูตันมาหอดวังเวียงเนาะ
อือฮึ
หากกะหอดเนาะพี่น้องแล้วก็ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ3 โมงปลายเนาะเฮากำลังสิไปขี่เรือกายักเนาะล่องแม่น้ำ ซึ่ง
แม่น้ำ
แม่น้ำซ่อง
อ๋อแม่น้ำซอง
ซึ่งก็เป็นการมาพักผ่อนเนาะพี่น้องที่จริงเขามีแผนว่าสิเที่ยวไทยท้ายเดือนนี้เนาะแต่ว่า
เวียดนาม <laughs> เวียดนาม
เวียดนามแล้วก็มาเปลี่ยนไทย
เออ
ไทยก็ยังบ่ฮอดเนาะ
สุดท้าย
สุดท้ายมาฮอดวังเวียงก่อน
ลาว
<laughs> มาฮอดลาวก่อนก็ถือว่าเป็นการมา ผ่อนคลายคลายเครียดเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาเฮ็ดเวียกมา
เฮ็ดเวียกมาหลาย
แล้วก็เลยแบบว่าอยากมาชิวๆเนี่ย <laughs> ก็เลยแบบ
ชิวๆมีแต่หมู่กันเนาะเต็มรถ
กะมาก็แบบปุบปับเนาะเพราะว่าตั้นส่วนคือตั้นน่ะมีแผนสิมากับหมู่อยู่แล้วแล้วเพิ่นหันเพิ่นก็เว้าสู่ฟังอยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ชวนเนาะ
เออ
บัดมื้อเพิ่นสิขึ้นมาแล้วสิขึ้นรถเหลืออีกชั่วโมงเดียวว่าสิขึ้นรถ
บ่ฮอด
เพิ่นสิขึ้นรถแล้วเพิ่น
จะซื้อปีแล้ว
แม่นแล้วเพิ่นชวนที่
จะสิไปซื้อปีเออ
จะสิไปซื้อปี้ก็คือตั๋วเนาะก็เลยแบบว่าเพิ่นชวนมาก็เลยเออโอเคก็อยากไปอยู่แล้วนะก็เลยแบบมาเลย
อ่า
<laughs> ได้เนาะนี่มาเรียบร้อย ทีมงานเฮาอันนี้มีแต่หมู่ของกันเนาะทักทายกล่องแม่สาวๆ
ขอบใจล่ะ
มา
ไปเลยแล้วแล้ว
ไปสาวๆส่วนเฮาบ่คือหมู่เด้กันแม่นนะ
ส่วนเฮาบ่คือหมอ อ้าย
แต่ว่าเฮาก็บ่มีครูอยู่แล้วเนาะ เอ้ยอันนี้ก็บ่เนาะเออมีแต่สองคนบ่มีแต่สองคนแต่มีเสือแบบเดียวกัน
มี
<laughs> ดีแล้วที่เฮาบ่ซื้อซะนะเดี๋ยวสิลงครู
เออ น่ารักอะ สบายดีทุกคนเนาะตอนนี้เฮากำลังมารอท่าเรือเนาะทุกคนเนาะ เฮาคิดว่าสิได้ไป3 โมงครึ่งเนาะทุกคน สุดท้ายเฮาก็ได้มาท่าแขกเพิ่มก็คือแฟนเออบ่แม่น <laughs> แฟนของเขาเจ้านั่นเองนะเขาเจ้าใส่สูทเป็นคู่เนาะ นี่ เป็นทีมมาเลยเนาะ อันนี้มองเขาเจ้า มาแวเอาเรือเนาะ ตอนนี้เรากำลังเกี่ยม ฝนก็กำลังสิมาเนาะทุกคน
เราจะเปียกไปด้วยกัน
ลุ้นไปนำกัน ลุ้นไปนำกันว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ
โบตะเพียวให้มันตก
เอา อันนี้มองเฮามาเอาเฮือเนาะ ตอนนี้เจทิพย์กำลัง รับประทานอาหารอยู่ ซึ่งตอนนี้หมาอันนี้เราก็ไม่เคยกินนะทุกคนนี่
อันนี้ไทยปนลาวนะครับ
ไทยปน นี่เนาะ เขาก็บ่เคยกิน อันนี้คือแขกของเราเนาะที่จะไปนำกัน
เล่นนำกันเด้อเนาะ
วิ่งเรากันในดู
อันไพ่ก็ว่าบ่มีครูเหรอ
บ่มีครูแล้วมาทางผีได้
เรื่องเอาเลยทั้งสามคนยังบ่มี
เอาซะขึ้นมา เอากูถ่ายคลิปอยู่ อ่ะไปก่อนเด้อทุกคนเด้อไปนำกันอ่ะข้อมือนะข้อมือนะบ๊ายบาย
บรรยากาศการเดินทางเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่ได้นัดกันใส่เสื้อได้แต่ว่าก็ใส่เสื้อสีขาวหมดทุกคน รวมทั้งทีมมาใหม่ แต่บ่แม่นทีมเฮาแต่ก็ทีมเฮา <laughs> แต่สีขาวคือกัน ซิวๆกันนะ ขี่ลงน้ำเลยพี่น้อง
เฮ้ยกล้องเออ
โอ้โห คักเนาะ สุดยอดเลย คิดว่าสิบ่มีคนเนาะ
โอ้ นะจ๊ะ
ตอนนี้เพิ่นบอกว่าขอเวลา 10 นาทีในการเอาเฮือลงเนาะพี่น้อง ซึ่งตอนนี้เพิ่นบอกว่าให้ย่างถ่ายรูปเลาะหลิ้น ป้าพุ้นนะ ไปทีมนั้น <laughs> ไปทางพุ้น ต้านพุ้น คักอีหลี
ผู้บ่าวขอนำ ถ่ายรูปนำ
ผู้บ่าวขอถ่ายรูปนำ
ไป ไป
คนใดล่ะ <laughs> สีทรงนี่แบบว่าบ่ต้องพลัดพรากจากกันเลยนะ ไปอยู่ไสก็แนมเห็นหมดเลย นี่ก็ถือว่าคนหลายอยู่เนาะพี่น้องตอนนี้ เพราะว่าตอนมื้อเช้านี่ค่ะบ่มีจักลำเลย แต่ว่าตอนมื้อแลงนี่แม่นคลื่นมันก็เริ่มไคๆแน่เนาะ น้ำก็บ่ไหลแฮงเท่ามื้อเช้านี้เนาะ เพิ่นก็เลยแบบว่าเริ่มล่องเฮือได้เนาะ ซึ่งตอนนี้ไปแล้วกลุ่มที่ 1 เนาะพี่น้อง เฮาเป็นกลุ่มที่ 2 ตอนนี้เพิ่นกำลังสาธิตเนาะว่าวิธีการพายเฮือพายจั่งใด ต้องจับไม้พายจั่งใด
หัวอย่างนี้นะเจ้า อันนี้คือไปหน้าเด้อเจ้า
คันมันสิเข้าผู้ใหม่บ่ลีก
ต่อไปกรณีอยากเลี้ยวขวาเด้อเจ้า เลี้ยวขวาให้พายทางซ้าย มันจะปิ้นกันเด้อ ถ้าสิไปขวาเลี้ยว สิไปขวาเด้อ พายซ้ายอย่างนี้ มันสิดันน้ำให้ไปหัวเฮือไปทางขวา ทางขวา แล้วถ้าสิไปทางซ้าย
บรรยายเนี่ย
สบายดีทุกคน ดีทุกคน มื้อนี้เฮามาเที่ยววังเวียงเด้อ
นี่วังเวียง
มาแบบฟ้าวๆเนาะทุกคนเนาะ มาม่วนนำกันเลย มีผู้บ่าวจีนเนาะ
มีผู้บ่าวจีนมานำเนาะพี่น้องมื้อนี้ อู้ น้ำอันนี้พวดบกๆ นี่เนาะบ่ได้มาด้นเลยเนาะพี่น้องวังเวียงแบบว่ามา ลองเหือจังซี่เฮาเคยมาอยู่ตอนมาเที่ยวกับน้องๆหั้นนะแต่ว่าก็บ่ได้ลองเหือเนาะตอนนั้น ตอนนี้น้ำหลายขึ้น
เอาเบียร์มาให้แน่แหละเอาเบียร์ให้นิ้งแน่แหละ
เพราะว่าช่วงนี้มันช่วงยามฝนตกแล้วก็ แบบฝนก็หากะตกมื้อเช้านี้หากะหยุดเนาะพี่น้อง น้ำก็สิหลายๆแหน่ พูนทางล่างกำลังตามมา <laughs> อ้าอย่าตามเด้ มาแล้วเอาบ่เบียร์
เอาให้มันแน่สองฟังอ่ะ
อะ
เอาผู้บ่าวคือเปล่าไป
<laughs> อะ ใส่อันนั้นเด้
หาเขาก่อน
ป้าคือไปเขาแก่งอะไรน่ะ พูนน่ะเพิ่นเขาพุ่นเนาะ เขาก็ไผ่ละ
โอ้ยผู้บ่าว
เอ้าไปเขาไปแล้วไปถ่ายอยู่กับป่าพุ่นนะ
กูสินำผู้บ่าวจีนเด้อ
พี่น้องพี่น้อง แต่ว่าน้ำมันก็สิแบบขุ่นๆแน่เพราะว่า
เดี๋ยวกูพายเองมึงถ่ายคลิป
ฝนตก คันถาเป็นสวงยามแหลงนี่น้ำจะใส งาม น้ำวน น้ำนี่น่าจะเลิกประมาณจัก เมตร ครึ่ง2 เมตรพุ่นแหล้วเนาะตันเนาะ ว่าบ่
เลิกแล้ว
เสียงน้ำไหล ลองเหือเนาะพี่น้อง อากาศดีดีเย็นเย็นเนาะ
มึงรู้พายุเขาแล้วเขาเจ้าห้ามขึ้นไปอีกต้น
พายุเข้าแล้วเพิ่นก็ย้ายขึ้นไปเทิงเนาะปกติอะเพิ่นจะเฮ็ดหาดนั่งอยู่ลุ่มซิวๆเนาะแต่ว่า น้ำมาแล้วก็ต้องได้ ฮุบเครื่องฮุบของย้ายขึ้นเทิง แล้วก็ระยะทางที่เฮาลองนี่จักกิโลเมตรตันหาบ่หรือ6 14วะ โอ้เด้ๆแล้วก็มันจะมีอันนั้นเนาะอยู่หั่นเนาะ บรรยากาศนี่คือดีขนาดพี่น้องเอ้ย คือแบบบ่ต้องแบบว่าบ่คิดหยังเลยเนาะตันเนาะ
เฮ้ยมึงถ่ายวิวมึงส่งให้กูแน่เด้อบ่แหละ
ปล่อยชีวิตไหลไปกับ สายน้ำ อยู่บ่อนหันเพิ่นมีบ่อนกินดื่มบ่อนหาน อาหารเนาะพี่น้อง นั่งบ่ นั่งบ่ตัน ป้าจักสิฟังเพลงทางใดทางนี้ก็เพลงทางนั้นก็เพลง กินได้ไหมเบียร์น่ะ
เดี๋ยวเอามาในป้องหนึ่งโยนมา
อะ ป้านั่งแล้วก็แช่น้ำยอดแข้ง ฟากนี้ก็บ่ธรรมดาเด้อฟากนี้ คนใจดำแกล้งทำให้หลง โอ้ มีสิงสาพร้อมตัน ซื่อตรง มั่นคงเหมือนดังคำมั่น สวาทที่หวังจางหายไป หัวใจไหวหวั่น น้องต้อง พายเฮือไปนำ เต้นไปนำ โศกสันก้ำกลืนน้ำตา เอ้า เด้ ตันผู้บ่าวอยู่นี่ มีคนคอยแกล้งอยู่เบื้องหลัง เขาถามเฮาว่าเนี่ย เหลืออ้ายจึงคิดสั่ง น้อง อะไรหรือที่ฉันขาดไป บอกได้ไหม จะเฮ็ดจั่งใด ทำไมไม่เข้าใจ แล้วยังหนีหน้า บ่หวนคืนมา เพิ่นบอกว่าบ่อยู่ ให้อยู่ใกล้กันบ่ พาใจน้องละท
โอ้ ให้อยู่ใกล้กัน
บ่แม่นทางหลังได้พาย ทางหน้าพาย ไผบอกว่าขี่สองคนบ่สบาย ตันก็สบายคือกัน
กูเลยบ่ได้ถ่ายรูป อ่ะ ไลฟ์สดวะ
เออ
เอ้ย กูเห็นแดงๆ
บ่ ปานตัน ว้าย เออ งานหัวมันมา
บ่ ทางนั้นได้น้ำแห้ง
ทางนั้นบ่ ว้าย
ถ่ายให้เอื้อยนะ
น้ำไหลแฮงนะพี่น้อง แต่ว่ามันถ่ายภาพมุมต่ำมันอาจจะบ่เห็นคักเนาะ เออ ก็ดีกัน เออ
โอ้ย ข้างหน้าบ่ได้ บ่ได้ ไปทำไมล่ะ
เดี๋ยว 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 ตัน อย่าให้มันพาย อันนั้นแม่
ปา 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 ปล่อยไปตามครับ
ปล่อย ว้าย
แล้วจะไปนำกัน
ฮะ
พายนะแม่ เอามันก็พายนะแม่ล่ะ
เอ้า มันก็ปล่อยมันไปจังซี่
เอาพายนะแม่ล่ะ
ไปนำกันหาถึกแล้ว
ปล่อย ปล่อยให้มันแหย่ออกจากกัน
เนาะ
อันนี้กูว่าแล้วมันไปทาง
ว้าย คุณ
เอาประเทศแท้ ขี่สลิง
ถ้ำยัง
มีวิวงามเว้ย
สวยงามซะจริงๆ
มีวัดอยู่เทิง
บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศชิลๆ ขนาด อยู่ไส
ไปมาก็ต้องขึ้นค่ะ
แม่ไซ โอ้ ทางไหนแห้งไปทางน้ำแห้งเลย อู้ทางนี้ก็แห้งคือกัน โอ้บ่อนเป็นหวันเนาะทางนั้นเป็นนั่น น้ำไหลแห้งอู้ พุ่นน่ะ ขากะลี ว้ายตามกันเลย ป้าเกือบ ป้า ใจตกอยู่กับตีนสิตั้ง ป้าหนามวน หลังจากขี่เรือมาได้ระยะหนึ่งเนาะ ตอนนี้เนาะพี่น้อง เฮาก็ขี่เรือมาฮอดจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ระยะทางก็ <coughs> ระยะทาง <laughs> เผ็ดอะ
ສົມ
บรรยากาศช่วงเช้า โอ้ สบายดีช่วงเช้าเนาะพี่น้อง ตอนนี้หลังจากแบบกินข้าวเช้าแล้ว เฮากะมาที่ถ้ำ ถ้ำหยังก่อนตัวนี้นะ ตันเด้ มาที่ถ้ำจังเนาะ นี่ทีมงาน <laughs> มาข้ามบ่อนขัวส้ม ซึ่งขัวส้มหั้นไปกับสายน้ำเมื่อปีกายนี่แล้ว อันนี้ทางไปเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงยามฝนแน่ แล้วกะพืชต้นไม้อิหยังกะสิกลายเป็นสีเขียว กะสิงามๆ แน่ เป็นธรรมชาติดีขนาดเนาะ งามเนาะ เขียวหมดเลย ไปทางใด เขียวมากเลย อันนี้สีสด บ่ได้แต่งภาพเด้อนี่ สีงามขนาด แล้วก็เป็นครั้งทำอิดเนาะที่ทิพย์ได้มาบ่อนนี้ เพราะว่ามาวังเวียงอยู่แต่บ่เคยมาบ่อนนี้จักเทื่อ ทีมงานเฮาอยู่ทางพุ้น ได้ยินว่าเพิ่นสิขึ้นถ้ำ แต่ทิพย์บ่แน่ใจว่าทิพย์สิขึ้นบ่ ต้องไปเบิ่งก่อนว่าทางขึ้นมันยากบ่ เพราะว่าทิพย์เคยขึ้นผาเงิน โอ้โห กว่าจะลงมาได้ <laughs> ต้องมีเวลาหลายแน่จึงขึ้นได้นะ คันแม่นไปแบบนั้นหั้นนะ อันนี้บ่แน่ใจว่ามันสิเป็นแบบเดียวกันบ่ โทโท คันได สิขึ้นอยู่บ่เอ่ย
บอกเลยบ่ขึ้น เด็กน้อยเขาสิขึ้น
เขาสิขึ้นวะ ป้า
อันจะซื้อปีกอยู่ปองนั่นนะ
บ่น่าจะขึ้นไวได้เฮานะ
บ่ไหวอะ
พุ่นเนาะทางขึ้นจักขั้นนี่
โอ้ หลายเติบ
ป้า
แต่ก็บ่ไหวดอก
แต่ว่าในถ้ำนะมีหยังแหน่
จะเป็นหินเป็นหยังแหละ เป็น
หลายอย่าง ทิพย์คิดว่าน่าจะบ่ขึ้นเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตันก่อนว่าตันสิขึ้นบ่ อันนี้นักท่องเที่ยวเพิ่นมาหลิ้น แล้วก็อันนี้ก็เป็นบ่อนย่าง โอ้ น้ำคักเนาะ น่ะ นี่เป็นไม้ อันนี้มันช่วงน้ำฝนนะ มันก็เลยน้ำบ่อยากเป็นสีอัน สีน้ำเงินเนาะ มันบ่อยากสีฟ้าปานใด โอ้ หลายแล้ววะนี่ คักอีหลี เป็นตาอยากหลิ้นเนาะ ตาอยากลงขนาด
เมื่อก่อนมานะแนมยังเห็นหิน
อันนี้มันน้ำมาใหม่เด้ มันบ่ใสเลย ฝนตกเนาะ
ย่างมาพุ่นน่ะ
ใสอยู่ แต่ว่ามันบ่ใสเท่าช่วงยามแล้งเนาะ แต่ว่ายามแล้งเอื้อยก็บ่เคยมาหม่องนี้ดอก เดาเอา โอ้ ย้านแต่ไม้นี่แหละ เนาะ บรรยากาศ สิขึ้นบ่ หั่นแหละ ว่าสิบ่ขึ้น ยังบ่เคยขึ้นเลย แต่ว่าย้านมันยาก พุ้นนะพี่น้อง ทางขึ้นนะ ต้องขึ้นพีภูฮอดพุ้นฮอดพุ้นเนาะ แล้วก็เข้าถ้ำ แต่ว่าทิพย์หั้นสิบ่ขึ้นดอก สิอยู่นี่แหละ อันนี้ โอ้ อันนี้เป็นบ่อนขี่สลิงพร้อมเนาะ แค่นี้ แต่เพิ่นน่าจะบ่ได้ใช้ ตอนนี้เห็นมันอยากฮกๆ แน่ละ
ขึ้นไปฮอดตัวนี้หั่นแต่ว่า
เอา มันมี
แล้วมันมีถ้ำ
เข้าไปในอีกได้
ก็
เป็นถ้ำเหรอ
เออ
อันนี้ก็คือทริปหนึ่งวัน วันที่ 2 ของมื้อนี้ แต่มื้อนี้สิกลับแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้ บ่ได้ไปไสดอก <laughs> มาชิวๆ ซื่อๆ แล้วก็จักหน่อยเฮาก็เดินทางกลับเนาะ ลงมาในนี้แล้วก็กลับ
เออ ก็กลับ
ก็คลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ทุกกำลังใจที่มีให้เนาะ ตอนนี้ก็แบบว่ามาพักผ่อนแน่เนาะพี่น้อง
ก่อนได้
ให้รางวัลกับตัวเอง ก็คือแบบเฮาเตรียมไปไทย ก็เข้าไปนี่ก็ไปศึกษาเรื่องเอกสารต่อ เพราะว่าเฮาเบิ่งมาหลายอันก็ยังบ่ชัดเจนเนาะ เขาพุ้นก็ เฮาสิอัปเดตให้เบิ่งในตอนถัดไปเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดี